เราเป็นโรงงานคอนเทนต์เราเป็นแบรนด์คอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่จ๋าก็จะมานั่งทีละคนในห้องมืดนะสับเงินพี่ว่ามันธรรมดาไปแล้ว ปีนี้เนี่ยเราชัดๆเลยนะครับว่าเราก็เติบโตมาระดับแล้วนะครับมีการยกระดับ ในตัวแบรนด์แล้วนะครับเหลืออย่างเดียวคือเราต้องระดับในการแจกโบนัสด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการ present 1 ต่อ 1
พี่ว่าคนที่ตัดสินได้ดีที่สุดว่าผลงานของเราอ่ะจะดีไม่ดีอยู่ที่ปากของพวกเราเองนี่แหละอยากได้เอาความสามารถกับคุณภาพงานมาแลก
คนแรกที่ขอจับปล่อยฉุบหมดเลย
เฮ้ย
1 2 3 1 2 3 1 2 3
สรุปยอดและกระทบยอดกับตัวแทน
เต็ม10คุณทำได้ที่ได้เท่าไหร่ครับคุณแก้ว
8.5 ละกัน จริงๆก็เป็นคนที่คิดว่าเป็นคนรับผิดชอบในต่อหน้าที่แต่ว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีบางจังหวะที่ เป๋ไปนิดนึง
ปีหน้าเราจะพัฒนาในหน้าที่ตัวเอง ได้อย่างไรบ้าง
เดี๋ยวอันนี้เหมือน AF เลยอ่ะ
จริงๆทำงานเกี่ยวกับการเงินมันก็ต้องมีความรอบคอบสูงก็มั่นใจในความรอบคอบแต่ว่าก็จะรอบคอบมากขึ้นไปอีก
พี่สาว 8.5 ผมไม่ติดลบ10เลย
แล้วมึงร้องไห้ทำไมอ่ะ
ลูกค้าหรือตัวแทนเวลามีปัญหาสินค้าอย่างนี้พวกหนูก็จะคอยเช็คให้ อันนี้ก็คือหน้าที่เสริมที่ช่วยพี่ๆถ่ายคลิปค่ะ
ทำไมคะร้องไห้ทำไมคะ
ภูมิใจทำอะไรกี่ชั่วโมง
ไม่ได้ภูมิใจที่อยู่บริษัทนี้เลย
ไม่ได้เข้าออฟฟิศแต่หนูควรจะทำงานก่อนคนอื่นเพราะว่าหนูอยู่บ้านหนูมีความพร้อมหนูประเมินตัวเองประมาณ 8 ค่ะ อยู่ตำแหน่งแอดมินนะคะ ก็อยู่กับอีฟมาประมาณ4 ปีกว่างานของหนูนะคะ ก็จะเป็นลูกแนะนำลูกค้านะคะที่เข้ามาปรึกษาปัญหาผิวหนูให้7ค่ะ
ในส่วนของหัวหน้าแอดมินก็คือจะดูแลการตอบงานของแอดมินสรุป report ของแอดมินแล้วก็แก้ปัญหาที่น้องอาจจะยังไม่มั่นใจในการตอบ
ที่ผู้ช่วยการเงินนะคะ ก็จะเป็นงานแบบ routine ที่ต้องทำเป็นประจำทุกวันแล้วก็ทุกเดือนอยู่แล้วมีสรุปยอดขายประจำเดือนแล้วก็สรุปยอดขายงาน VV ซึ่งปีนี้เราขายปีสุดท้ายในกลุ่มที่น้องแอดมินรับออเดอร์เข้ามามันตรงกันหรือเปล่าเพื่อที่จะส่งให้กับบัญชี
ผมนัทนะครับจากทีม Creative Graphic นะครับจะเป็น ad content ทั้งหมดภายใน1ปีนะครับก็จะทำมันเป็นทั้งหมด100 ชิ้นครับผมให้ตัวเอง8เต็ม10ครับผม
8.5 เช็คผมก็คือจะเป็น ad หลักเป็นหลัก ที่ผมให้8อ่ะงานของกราฟิกของผมมันค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมแล้วก็ support อะไรทีมแล้ว
จะเป็นงานที่งานเล็กสุดๆจนถึงงานใหญ่ทั้งปีปีนี้ส่วนมากถ้าอย่างที่บอกคือหมวยจะโฟกัสที่อีฟเป็นหลักข้อผิดพลาดแล้วกันค่ะที่หมวยรู้สึกว่าปีนี้หมวยยังไม่ได้ทำได้ไม่เต็มที่เนาะก็คือของฝั่งโน้ต
มากก็ยกให้พี่แล้วก็ช่วยงานพี่ได้เยอะครับพอสมควรก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่ายังไงในส่วนของพี่อ่ะพี่ดูแลตัวเองได้
ไม่ดีครับไม่ดีโอเคอันนั้นแหละไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงพี่เนี่ย จบ
ยอด
ดีมากแล้ว